สู่ขับรถนะครับผมอีกสักครู่จะมีพิธีเจิมรถให้กับท่าน
เรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆค่อยๆเดินหน้าไป
ไม่เอ็ม เดี๋ยวโหลดเสียลงเสีย
1 2 3 4
แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับรอสักครู่หนึ่งฝ่ายพิธีกรรมจะได้น้อมอัญเชิญองค์เทพโปยเซียนโจซือเสด็จประทับทรงนะครับ เซียนโจซือนะครับฝ่ายอัญเชิญทรงได้อัญเชิญองค์เทพโปยเซียนโจซือเสด็จประทับทรง ลงหน้ากิ่งหลิวศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับไม่ต้องแจกนะครับ เสื่อสาดกระดาษร่มถือเลย10 ชุดครับ10 ชุด 10 ชุดนะครับออกมาแค่10 ชุดนะครับแล้วเราแบ่งกันทำงานนะครับเพื่อความรักความสามัคคีทุกคนเรามีจิตอาสาร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเสื้อ บริจาคผ้าดีได้นะครับประกอบพิธีสวดมนต์แทนทูปพิธีกงเต็ก พิธี
ทางหน่อยนะครับ
อาหารเยอะเลยนะครับช่วยครับ ช่วยตอบ สนองต่อ จิตศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ตั้งใจมาทำบุญการมาเลี้ยงอาหารก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้ผู้ที่มาร่วมในการเชิญร่างทุกร้านค้านะครับทุกผู้มีจิตศรัทธาทั้งอาหารและน้ำดื่มได้ เปิดหลุมเป็นปฐมฤกษ์หน่อยครับประธานอริโย
โอเคครับ
อ้าวช่วงนี้หนึ่ง
ขอเชิญครับขอเชิญหน่อยครับปฐมฤกษ์หน่อยครับ ผู้ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนนะครับ คนไหนที่ไม่เกี่ยวข้องครับ ไปนะครับชิ้นส่วนไม่ครบ ล่มไปพร้อมร่างนะครับล่มต้องไปพร้อม
ลูกอาหาร ค่อยค่อย พลิกมา กระดูกอะไร
ขอความร่วมมือ
อะไร
ไม่ใช่หรอ <laughs>
ทำเลยทำเลย เก็บบอกแม่บอกจะเสียกี่ต่อเดียว
นะครับ ช่วยปลดปล่อยนะครับ
ขอบารมีพระพุทธเจ้า
หมอเสียงเดียว
พระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์โอยเจียโจซือโอยเจียโจซือนำพาดวงวิญญาณทั้งหลายพาดวงวิญญาณทั้งหลายไปสู่แดนพิทักษ์เกษตรไปสู่แดนพิทักษ์เกษตรสุขาวดีโลกธาตุสุขาวดีโลกธาตุด้วยบุญกุศลนี้ด้วยบุญกุศลนี้ขอให้ของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยหน้าที่การงานเจริญด้วยหน้าที่การงานร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเงินทองโรคภัยไม่มาเบียดเบียนโรคภัยไม่มาเบียดเบียนเฮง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 รวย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 สาธุสาธุตอนมีชีวิตอยู่
ต้นที่300ค่ะ